MITSUBISHI PAJERO Sport นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น สองจุดสี่ จี ที ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ฟิล์มกรองแสงคันนี้ติดมาให้เรียบร้อยรอบคันนะคะ กันสาดติดมาให้แล้วรอบคันนะคะ ส่วนฝาท้ายตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งนะคะ ใครสนใจ MITSUBISHI PAJERO Sport นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่น สองจุดสี่ จี ที ปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นตัวหน้าใหม่แล้วนะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าได้รถสวยสภาพดีแน่นอนนะคะ ใครสนใจอยู่นะคะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะคะ คันนี้เดี๋ยวเรามาดูภายในภายนอกแล้วก็รายละเอียดกันดีกว่าค่ะ คันนี้ MITSUBISHI Pajero สองจุดสี่ จี ที Premium ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ ด้านหน้าเป็นโฉมของปี สองพันยี่สิบ นะคะ เป็นตัวกระจังหน้าใหม่แล้วนะคะ คันนี้นะคะ ออปชั่นมาจัดเต็มมาเลยนะคะ เซ็นเซอร์นะคะ มีมาให้พร้อมเลยนะคะ ด้านหน้านะ ตัวนี้ด้านหน้าไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะมีที่ล้างไฟหน้าด้วยนะคะ เป็นตัวนี้เลย อ่าสามารถฉีดน้ำออกมาล้างทำความสะอาดได้เลยนะคะ ส่วนด้านล่างไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ อ่ารถสวยสภาพดีนะคะ มีเรดาร์ด้านหน้านะคะ ตัวนี้แล้วก็จะมีโลโก้ Pajero Sport ที่ฝากระโปรงด้านหน้าค่ะตัวนี้ ส่วนด้านข้างนะคะล้อแม็กนะคะล้อแม็กสวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีมาจากโรงงานเลยนะคะ เดิมติดรถมาเลยนะคะล้อสวยๆแบบนี้ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ทั้ง สี่ เส้นค่ะคันนี้คันนี้มาในสีขาวทั้งคันนะคะ ด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับกล้องรอบคัน อ่ามาพร้อมกับกล้องรอบคันแบบนี้เลยกระจกมองข้างนะคะ จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวมาให้ค่ะ ส่วนที่เปิด ด้านคนขับนะคะ จะเป็น keyless แบบนี้ฟิล์มกรองแสงคันนี้ติดมาให้เรียบร้อยรอบคันนะคะ กันสาดติดมาให้แล้วรอบคันนะคะ ส่วนท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะ จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ค่ะ ด้านหลังนะคะ เซ็นเซอร์มีมาให้พร้อมทั้ง สี่ จุดนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันเลยนะคะ คันนี้มีชุดแต่งมาให้เรียบร้อยนะคะอ่าด้านบนนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ที่ปัดน้ำฝนนะคะ แล้วก็กล้องมองหลังอ่าตัวนี้มีมาให้พร้อมเลย ส่วนฝาท้ายตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้า นะตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะคะรถสวยสภาพดีนะคะรถสวยสภาพดีรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะ โครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยนะ ตัวนี้เม็ดอาร์คอยู่ครบหมดเลยนะคะ ฝาฝาท้ายนะคะน็อตไม่มีขยับ ส่วนภายในนะคะ เป็นเบาะหนังสามแถวเบาะหนังสีดำแล้วก็ตัวนี้นะคะ ปูพรมกระดุมให้เรียบร้อยรอบคัน เบาะแถวสามนะคะ สามารถเอนได้ถึงประมาณนี้ ค่ะ แล้วก็สามารถพับเก็บได้แบบนี้ เรียกว่าพับเก็บเรียบไปได้เลยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้มากมายเลยนะคะ จะเป็นสองสเต็ปนะคะ ในการพับเบาะด้านหลังนะคะ พอพับไปก็จะเรียบแบบนี้ได้เลย ค่ะ แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำอ่าอันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ มีไฟมาให้แบบนี้ อ่าส่วน ต่อไปไปดูภายใน ภายในฝั่งคนขับกันบ้างดีกว่า นะคะมาดูเลยนะคะรถนะคะเป็นรถสวยโครงสร้างเดิม อ่าโครงสร้างเดิมเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมหมดเลยนะคะได้รถสวยสภาพดีนะคะรถสวยสภาพดีแล้วก็มาดูเริ่มต้นที่แผงประตูกันก่อนเลยนะคะแผงประตูนะคะ ตัวนี้นะคะแผงประตูจะเป็นสีดำนะคะภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดนะคะกระจกนะคะเป็นออโต้ทั้งสี่บานนะออโต้ทั้งสี่บานเลยนะคะไม่มีรอยขีดข่วนนะคะแล้วก็มาถึงทางด้านนี้คันนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ทค่ะมี parking sensor มาให้นะคะกระจกด้านข้างนะคะปรับพับไฟฟ้า พวงมาลัยหนัง multifunction ค่ะ อ่าตัวนี้จะมี paddle shift ค่ะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลค่ะรถปี สองพันยี่สิบ นะคะทั้งปีจดทะเบียนแล้วก็ปีผลิตเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านจอกันบ้างนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้จอตรงนี้นะคะมีแผนที่นำทาง นะคะมีแอปพลิเคชันต่างๆสามารถดูข้อมูลตัวรถได้ นะคะแล้วก็แอร์นะคะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะแบบแยกอิสระนะคะมีระบบ nanoe นะตัวนี้ค่ะแล้วก็ด้านล่างมีที่เสียบ ยู เอส บี ค่ะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะแล้วก็มีที่จุดบุหรี่ตรงนี้ ค่ะมีที่วางของตรงนี้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ มี auto brake hold ค่ะคันนี้นะคะสามารถวางของวางแก้วน้ำตรงนี้ได้นะคะแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นที่เก็บของอ่า มาดูทางด้านคอนโซลกันบ้างดีกว่า ทางด้านคอนโซลนะคะคอนโซลไม่มีรอยแตกหักแตกลายงานะคะคอนโซลสวยๆเรียบๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้นะคะมีแอร์แบ็กมาให้พร้อมนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นที่เก็บของอ่าแล้วก็คันนี้บอกเลยว่ารถสวยสภาพดีนะคะมีคู่มือการใช้งานอยู่ครบค่ะแล้วก็มีประวัติการเข้าศูนย์ตลอดนะคะได้คันนี้ไปรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะรถสวยสภาพดีเลยนะคะมาดูทางด้านเบาะกันบ้าง ตัวนี้เบาะนะคะจะเป็นเบาะปรับพับไฟฟ้านะคะเดินหน้าถอยหลังปรับสูงต่ำได้เลยนะคะทั้งตัวด้านข้างแล้วก็ตัวคนขับแบบนี้ อ่าเดินหน้าถอยหลังแล้วก็สภาพเบาะนะคะเบาะสภาพดีนะคะไม่ยวบไม่ย้อยไม่มีรอยแตกลายงานะเบาะเต็มๆแบบนี้เลยนะคะเป็นเบาะหนังสีดำค่ะ ส่วนทางด้านบนนะคะทางด้านบนนะคะกระจกอ่าเป็นมีกระจกมาให้นะคะที่บังแดดนะคะมีไฟมาให้พร้อม ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของ ค่ะไฟติดหมด นะคะทั้งสองดวงเลยนะคะทางด้านเพดานหลังโครงหลังคานะคะไม่มีเขียนรอยยันไม่มีรอยขีดข่วนนะคะไม่มีรอยขาดนะ อ่าภายในรถสวยสภาพดีปูพรมกระดุมแบบนี้ให้แล้วรอบคันเดี๋ยวต่อไปเราไปดูด้านหลังกันค่ะด้านหลังนะคะด้านหลังมาดูที่เบาะกันก่อนเลยนะคะตัวนี้นะคะเบาะสามารถพับได้นะคะแบบ สี่สิบ หกสิบ แบบนี้ อ่าพับปรับขึ้นมาได้นะคะแล้วก็เบาะด้านหลัง นะคะพับลงมาได้แบบนี้อีก อ่ะ สามารถวางของได้ยาวๆเลยนะคะถ้าไม่มีคนนั่งด้านหลังนะคะเหมาะสำหรับ ใช้งานในครอบครัวนะคะหรือเดินทางต่างจังหวัดแบบนี้เหมาะมากๆอ่าแล้วก็ เบาะกลางมีมาให้แบบนี้ มีที่วางแก้วมาให้พร้อม นะคะ ส่วนด้านบน ด้านบนตัวนี้นะคะ หลังคงหลังคานะด้านหลังก็จะไม่มีรอยขีดข่วนใดๆนะคะ มีแอร์ แอร์รอบคันมาให้เลยนะคะ ไฟ ติดให้แบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถปรับแอร์ได้จากทางด้านหลัง นะเลือกได้เลยนะคะ จะแรงเบาขนาดไหนนะคะ เปิดหรือปิดแอร์ได้หมด แล้วก็จะมีจอกลางมาให้แบบนี้ จอกลางตัวนี้ติดตั้งมาจากศูนย์นะคะ อ่าแล้วก็มีมือจับขึ้นลงนะคะ สะดวกสบายในการขึ้นลงเลยนะคะ นี่จออันนี้จอติดแล้วนะคะ ยู เอส บี ได้ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะคะ เสียบสายอาร์คได้นี่คร่าวๆก็ประมาณนี้นะคะ ด้านหลังนะอ่าแล้วก็มาตรงนี้ก่อน ตรงนี้สามารถเสียบไฟได้นะคะ มีที่เสียบช่องเสียบ สายไฟอีกสอง สองที่นะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ปูพรมกระดุมนี่รอบคันแล้วนะคะ ภายในนะคะ ความสะอาดนี่ให้เต็มสิบเลยนะคะ รถสวยสภาพดีกลิ่นใหม่ๆหอมๆเลยนะคะ โครงสร้างเดิมหน้าหลังเดิม ค่ะ ส่วนห้องเครื่องเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ตัวนี้นะคะ เปิดฝาโปร่งขึ้นมานะคะ ตัวนี้นะ ติดตั้งมาใหม่นะคะ เป็นโช้คฝาโปร่งนะคะ โช้คค้ำฝาโปร่งไม่ต้องดึงตรงนี้ออกมานะ ตัวนี้นะคะเป็นเครื่องดีเซล ตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์อยู่นะคะ เครื่องนิ่งๆแบบนี้เลย นะคะ คันนี้นะคะต้องบอกเลยว่าใครได้รับรถไปนะ รับรองว่า ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ แถมยังมีบริการหลังการขายค่ะ รับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลด้วยนะคะ คันนี้อของแถมเพียบๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ MITSUBISHI PAJERO Sport สองจุดสี่ จี ที Premium ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลค่ะ ค่ะ คันนี้นะคะในราคาที่เราเอามาจัดโปรโมชั่นเลยนะคะ แปดแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ใครสนใจนะคะ ซื้อเงินสดได้แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจัดไฟแนนซ์รับรองว่าคันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษแน่นอน ใครที่สนใจนะคะ โทรติดต่อสอบถามกับปั๊มโดยตรงตามเบอร์ที่ขึ้นให้ด้านล่างนี้นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code แอดไลน์ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดก็มีจัดไฟแนนซ์ให้นอกสถานที่นะคะ ใครที่อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลตัวรถนะคะ หรือว่าการจัดไฟแนนซ์ก็สามารถติดต่อกับปั๊มโดยตรงได้เลยนะคะ วันนี้นะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ